เรื่องรัฐมนตรีที่มีชื่อเสียงตามแวดวงต่างๆ
อืม
ทางเศรษฐกิจนั่นก็ว่ากันไป
ครับ
แต่รัฐมนตรีอีกกลุ่มนึงเนี่ย
อืม
ใจหายใจคว่ำนะครับ
ครับ
กระทรวงยุติธรรมอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้หมายความว่าท่านที่กำลังปรากฏชื่อท่านไม่มีความสามารถนะเราต้องเคารพท่าน
ครับ
แต่ว่าที่มาที่ไปในชีวิตราชการของท่านที่เติบโตมาในบุรีรัมย์มาตลอด
อืม
เป็นผู้การจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
แล้วก็ก่อนท่านเป็นผู้การเนี่ยท่านก็อยู่ในจังหวัดนั่นแหละครับ
วน ๆ อยู่แถวนั้น
เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านสวฉัตรวัฒน์
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำสวสีน้ำเงิน
อืม
ที่กระทรวงยุติธรรมโดย ดี เอส ไอ กำลังตรวจสอบอุ้ยมันยุ่งอีนุงตุงนังกันไปหมดอะ
ครับ จะได้คนนี้ ตามโพล
ตามตามโผที่ออกมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้ามันเป็นแบบนี้
อืม
ถามว่าพี่น้องประชาชนมองอยู่เนี่ย ไว้วางใจไหม
อืม
สบายใจไหม
อืม
คือที่เห็นเนี่ยพรรคประชาชนท่านไม่พูดอะไรเลยนะครับ
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าท่านไว้วางใจหรือเปล่าไอ้แบบนี้
อาจจะรอ รอว่าคนนี้แน่หรือเปล่า
ก็เห็นมีสมาชิกพรรคบางคนสส
ครับ
ออกมาโพสต์ข้อความนี่ครับ
อืม
บอกว่าเออมีว่าที่รัฐมนตรีคนหนึ่งต้องคดี
ครับ
ไม่ควรเข้ามาเป็นรัฐมนตรี ก็เห็นมีเสียงแบบนี้ออกมาอยู่บ้าง
ครับ
ซึ่งสีน้ำเงินก็ไม่ได้สนใจนะเขาก็ตั้งของเขาอะ
อา ครับ
แต่ว่ากรณีอย่างกระทรวงยุติธรรมหรือแม้กระทั่งกระทรวงมหาดไทยที่ท่านนายกอนุทินท่านจะควบเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันเกี่ยวพันโดยตรงกับเรื่องเขากระโดงเนี่ยนะครับ
อะฮะ
เราก็ไม่เห็นนะ
ครับ
แล้วท่านนายกบอกว่า ท่านจะไม่ก้าวก่ายแทรกแซงจะไม่ใช้อำนาจโดยมิชอบ
อืม
อันนี้ก็ขอบคุณท่านนะ
ครับ
แต่ว่าเวลาท่านให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ทุกครั้งเนี่ยท่านยืนยันทุกครั้งนะครับว่าท่านไม่ได้ทำ
อืม
การที่นายกย้ำแล้วย้ำอีกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
ครับ
ในคดีที่หน่วยงานเขากำลังตรวจสอบกำลังดำเนินคดีกันอยู่เนี่ย คุณเก่งคิดว่ารัฐมนตรีที่ท่านนายกตั้งมาเนี่ย
เออ เออ
ตั้งมาแล้วจะจะรู้สึกไง
อือฮึ
เพราะมานั่งปั๊บเนี่ยหันไปมองคดีนี้ท่านนายกพูดเข้าหูอยู่ทุกวันน่ะ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
อา คุ คุณเต้นก็เลยบอกว่ากดดัน เป็นแรงกดดันที่ข้าราชการต้องรับ
ก็ไม่ทราบล่ะ
ครับ
แต่ผมว่ามันกดดันความรู้สึกประชาชนด้วย
ครับ
แล้วก็พรรคประชาชนไม่รู้รู้สึกกดดันหรือไม่
อืม
และไม่รู้เส้นไหน
ครับ
ถึงจะถึงเวลาที่พรรคประชาชนจะบอกว่าเฮ้ยไอ้แบบเนี้ย
อืม
มันไม่น่าไว้วางใจนะ
ครับ
เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยมันทะแม่งทะแม่งแล้วนะ
อืม
ในการจัดครม.คราวนี้
ครับ ครับ แล้วสีน้ำเงิน ขออภัยนะครับ แล้วภูมิใจไทยเขาค่อย ค่อย ๆ เปิดทีมเศรษฐกิจก่อนนะ ส่วนที่เราคุยกันเนี่ยอาจจะมัดรวมแล้วเปิดทีเดียว นี่ก็เป็นกล กลยุทธ์ของเขาเหมือนกัน
ก็ใช่เป็นเทคนิคทางการเมืองที่น่าสนใจ
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า
อืม
บรรดารายชื่อทั้งหลายที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจนั่นนะครับ
อืม
ด้วยความเคารพนะครับ ท่านจะมาทำอะไรกันในเวลาสี่เดือน
อืม
ท่านจะมาวางรากฐานจะมารื้อโครงสร้างทางเศรษฐกิจกันแบบไหน
อืม
ความสามารถของเหล่านั้นน่ะเอาล่ะผมก็มองเห็น
ครับ
แต่ว่าด้วยเวลาที่มีเนี่ยผมมองไม่เห็นว่ามันจะทำอะไร ขนาดนั้นได้
ครับ
อ่านอกจากว่าออกมาก็มีมาตรการทางเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ
บางเรื่องก็อาจจะไปต่อยอดจากรัฐบาลที่แล้วมา
อา
เพราะว่าเขาเดินมาเกือบจบแล้ว
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่า อีกกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นกลุ่มรัฐมนตรีจากฝ่ายการเมือง
ครับ
อันเนี้ย ผมว่าน่าคิดเหลือเกินว่าประชาชนคิดยังไง
ครับ
และไม่ใช่แค่ประชาชนนะพรรคประชาชนคิดยังไง
ครับ
ก็น่าคิด
เอ๊ะ คุณเต้นดูเหมือนจะรู้สึกแล้วมีข้อวิเคราะห์เยอะกับการที่พรรคประชาชนเนี่ยยกมือโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกคนที่ สามสิบสอง นะครับ มองเรื่องนี้ยังไง เพราะว่าผมสัมภาษณ์หลายคนเนี่ยก็เป็นความเห็นที่แตกต่างหลากหลายมากเลยนะ ในเรื่องนี้คุณเต้นมองยังไง
ผมไม่มีปัญหานะ
ครับ
เรื่องที่เขาจะไปยกมือกันเพราะคุณอนุทินเป็นนายกคราวนี้เป็นไปตามระบบรัฐสภา
ครับ
พูดกันแฟร์ๆดังนั้นท่านเป็นได้ แล้วพรรค ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะยกมือสนับสนุนใครก็ได้ ตามวิถีนี้
ครับ
อันนั้นจบ เพียงแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่เนี่ย มันมันเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
แล้วถามว่าทำไมผมถึงพูดถึงเรื่องเหล่านี้เยอะเพราะว่า มันส่งผลนะครับกับภาพรวมของการเมืองไทยและมันจะส่งผลกับอนาคตทางการเมืองไทยส่งผลกับพัฒนาการของระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยอย่างมีนัยยะสำคัญ
ครับ
นี่เป็นเรื่องไม่เคยเกิดตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดห้า
อืม
แน่นอนการต่อสู้ระหว่างฝ่ายเสรีนิยมกับอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันมากันตลอดนะครับนับตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองนั่น
ครับ
ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ก็เป็นไปตามวิถีของมันแบบนี้
ครับ
มีการประสานประโยชน์ทางการเมืองประสานพลังกันอยู่บ้างระหว่างสองฝ่าย
อือฮึ
เช่น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านดอกเตอร์ปรีดีก็ต้องประสานงานกับฝ่ายขวา เพื่อทำขบวนการเสรีไทยเอาบ้านเอาเมืองรอด ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาผ่านมาเขาก็ทำกันได้
ครับ
อย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าเมื่อฝ่ายของดอกเตอร์ปรีดีมีอำนาจก็มีการนิรโทษกรรม ผู้ต้องหาคดีการเมืองของฝ่ายขวา อันนั้นก็เข้าใจได้ในบริบทเหล่านั้นแต่มันไม่เคยมีถึงขนาดที่ ฝ่ายซ้าย
อืม
เอาคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งของประชาชนในมือตัวเองเนี่ย
ครับ
ไปยกให้ฝ่ายขวาเป็นรัฐบาลเสียเฉยๆแล้วตัวเองไม่ร่วมเป็นรัฐบาลด้วยอีกต่างหาก
อา อันนี้คือแปลกมากในมุมมองของคุณเต้น
มันไม่ใช่แปลกมากมันไม่เคยเกิดขึ้น
ครับ
ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยแล้วผมเองก็ติดตามประวัติศาสตร์การเมืองในเวทีนานาชาติ
อา
ผมยังไม่เคยอ่านเจอนะ
ครับ
ว่ามันมีไอ้แบบนี้ที่ไหนในเวทีโลก
อ้าว มันจะเกิดอะไรขึ้น อ้าว เขายกให้แล้วตอนนี้แหละ ได้คุณอนุทินเป็นนายกคนที่ สามสิบสอง
มันก็ทำให้พลังของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยพลิกฟื้นขึ้นยืนเหนือ
อืม
หลังจากที่พ่ายแพ้อย่างชัดเจนไปแล้วหลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห หกสิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคประชาชนขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในนามพรรคก้าวไกลเวลานั้นเนี่ย ด้วยสโลแกนสำคัญมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง ไอ้คำว่าลุงที่ว่านั่นนะเป็นสัญลักษณ์แทนพลังของฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ครับ
พรรคเพื่อไทยเป็นอันดับสองเพราะถูกมองว่าคุณไม่ชัดเจนเรื่องนี้
อือฮึ
ยอมรับครับนี่เป็นโจทย์ที่พรรคเพื่อไทยก็ต้องไปตกผลึกกัน
ครับ
แต่เมื่อ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมพ่ายแพ้จากการเลือกตั้งของประชาชนชัดเจนขนาดนั้นแล้ว
อืม
คราวนี้กลับมาชนะใหญ่เลยฮะ
อืม
แล้วชนะใหญ่โดยไม่ต้องลงสนามเลือกตั้ง
อืม
ก็อยู่ๆก็โหวตกันให้
ครับ
คำถามต่อมาก็คือว่าอ้าวแล้วที่พรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว ไปจับกับภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐอะไรนี่ล่ะ
อานี่ นี่เตรียมมาเลยนะ รู้ว่าผมจะถาม
ไม่ใช่ใครต่อใครเขาก็ถามผมอย่างนี้
ครับ อา อา
ในวงสนทนา
อธิบายยังไงอธิบายยังไง
ผมจะอธิบายว่า
ครับ
การจัดตั้งรัฐบาลคราวนั้นจะถูกมองว่าข้ามขั้วถูกต่อว่า
อืม
อันนี้ยินดีรับฟัง
อืม
แต่มันเกิดขึ้นจากความจริงก็คือพรรคเพื่อไทยยกมือโหวตให้แคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลสองรอบ
อืม
รอบแรกนี่ก็โหวตไปแล้วโดยที่พรรคก้าวไกลยืนยันว่ารวมเสียงสวได้
อืม
ดังนั้นถ้ารวมเสียงสวได้จริง คุณพิธาก็เป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
พอรอบสองนี่ชัดแล้วว่ายังไงก็เป็นต่อไม่ได้และพรรคก้าวไกลมีแคนดิเดตนายกเพียงคนเดียว
ครับ
ในสภาเขาล็อกเนี่ยเขาบอกให้เสนอโหวตได้
อา
คนละรอบ
เหมือนไม่ได้โหวตนะ รอบที่ สอง
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็มาเป็น รัฐบาลโดยพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคก้าวไกลสวเขาไม่โหวตให้
อืม
ก็ไปจับมือกับบรรดาพรรคร่วมทั้งหลายที่อยู่เดิม
อา
แน่นอน
ครับ
นั่นคือการข้ามขั้วทางการเมืองที่เขาว่า
อืม
แต่ เพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะครับ
อ๋อ ไม่ได้ยกอำนาจให้ทั้งหมด
คนของเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
แล้วที่เดินเนี่ยนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยก็ถูกเอามาขับเคลื่อน
อืม
เอาละมันจะถูกขัดขวางไม่สำเร็จบ้างเช่นดิจิตอลวอลเล็ตหรืออะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
แต่ว่ามันคือรูปฟอร์มของรัฐบาลเพื่อไทยนะ
อืม
ทีนี้มันต้องแชร์อำนาจกับพลังของอนุรักษ์นิยมหรือไม่
อืม
ก็ต้องแชร์เพราะกติกามันเขียนไว้แบบนี้
อ้อ
กติการัฐธรรมนูญหกสิบที่ให้สวโหวตนายกได้ห้าปีแรก
ๆ ครับ
เขียนโดยต้องการสกัดเพื่อไทยโดยตรง
อืม
ไม่สามารถให้ตั้งรัฐบาลได้
ครับ
เอาต่อมามีพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลแรงขึ้นมา
อืม
ก็เลยเจอกับการสกัดกั้นโดยกติกานี้ไปเสียด้วย
ครับ
เพราะถือว่าเป็นพรรคฝ่ายเสรีนิยมที่ยืนข้างๆกัน
ครับ
นะครับแต่ว่า มันก็ไปดึงอำนาจมาได้
อา
ส่วนหนึ่งอะ
อา คุณเติ้ลกำลังจะบอกว่า ที่เพื่อไทยต้องจับตอนนั้นน่ะ กติกามันเป็นแบบเนี้ย มันเบี้ยว ๆ แบบนี้ก็ต้องเดินไป จำใจ
ก็
จำนน
มันมีอย่างที่เห็นนะครับ
ครับ
ถ้าไม่จับกันวันนั้นน่ะพลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายกสิบเดือนแล้วถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกสิบเดือนเนี่ย
ครับ
เขาไม่ซอยเท้ารอ
อา
จนจะส่งมอบเก้าอี้นายกให้อีกฝ่ายหนึ่งอย่างแน่นอน
ครับ
เขาก็คงมีเกมอะไรของเขา
อา
นะครับดังนั้นกลับมามองที่ตรงนี้
ครับ
สิ่งที่กำลังเป็นเนี่ย มันคือการ ยกทั้งหมดเนี่ย
อา
ให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ครับ
ซึ่งหามุมหามุมเงยยังไม่เจอนะครับก่อนหน้านี้
กกับ กำลังเทียบกันเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ยกให้ทั้งหมด เพื่อไทยมี
ครับ
มีนายกเป็นของตัวเองด้วย ควบคุมอยู่ แต่พรรคสีส้มพรรคประชาชนเนี่ย ดัง ดันยกให้ทั้งหมด กำลังจะบอกแบบนั้น
การที่เพื่อไทย เป็นนายกเอง
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไปยกอำนาจบริหาร
อืม
ให้อยู่ในมืออนุรักษ์นิยมเนี่ย
ครับ
ผมว่าดีไม่ดีจะเป็นเหตุหนึ่ง
อืม
ที่ถูกล้มมาสองรอบด้วยซ้ำ
อืม
เพราะว่า เพื่อไทยเดินมาเนี่ย
ครับ
ก็ง้างกับเขามาเรื่อยนะครับ
อืม
ง้างพลเอกประวิตร
ครับ
ออกพ้นรัฐบาลไปแล้วคนหนึ่ง
อืม
เดินมาก็ง้างพรรคภูมิใจไทย
อืม
ออกไปอีก
อืม
พรรคภูมิใจไทยไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ
ครับ
และพรรคเพื่อไทยแม้ว่ารัฐบาลเสียงมันจะปริ่มน้ำ
อืม
แต่ก็คิดว่าจะประคับประคองไปได้เพราะว่าไม่นึกว่ามันจะเกิดดีลแบบนี้
อือฮึๆ
ที่ยกมือ
ครับ
ให้กันไปเสียเฉยๆ
อะ อ่านหน่อย อ่าน อ่านพรรคประชาชนเขาหน่อย ว่า ว่าคืออะไร เบื้องลึกเบื้องหลังให้วิเคราะห์หน่อย ว่าทำไมเขาเลือกแบบนี้ เขาบอกว่าเพื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อการยุบสภา สี่ เดือน ถ้าไม่ทำตามพร้อมคว่ำคุณอนุทิน
คือ แชร์กันด้วยเหตุด้วยผลนะ
ครับ
ผมไม่ได้พูดด้วยอารมณ์ตกค้างหรือโกรธแค้นผมยืนยัน แต่ ผมว่าคำอธิบายว่าตัดสินใจอย่างนี้แล้วจะได้แก้รัฐธรรมนูญเนี่ย มันแผ่วเบามาก
อืม
เนื่องจากว่า สี่เดือนนี้มันไม่ได้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มาวางไว้ให้บนโต๊ะ
อืม
ไม่ใช่
อืม
มันจะได้แค่ประชามติ
ครับ
แล้วกระบวนการหลังการประชามติเนี่ยไม่รู้จะมีอะไรสกัดขัดขวางอยู่ข้างหน้าอีก
ครับ
ที่จะทำให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ เพราะอย่าลืมนะครับถ้าเกิดคุณอนุทินเดินตามธงเป๊ะเนี่ย
อืม
ก็ยุบสภาสี่เดือนทำประชามติ
อืม
แต่สวยังอยู่นะ
ครับ
ท่านรัฐมนตรียุติธรรมท่านอาจจะให้ความอบอุ่น
อืม <chuckles>
กับคดีว่าสวได้หรือเปล่าผมไม่ทราบ
ครับ
แต่สวนี้ชุดนี้ยังอยู่แน่ๆยังไม่ไปไหนอะ
อืม
การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
มันต้องใช้เสียงสวด้วย นะครับและคนที่มาทำหน้าที่รองนายกฝ่ายกฎหมาย คือดอกเตอร์บวรศักดิ์
ครับ
ความเห็นหรือท่าทีทางการเมืองของท่านในระยะหลังเนี่ย
อืม
มันคนละอย่างกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับ
อืม
ดังนั้นเราดูองค์ประกอบมันไม่มีหลักประกันอะไรเลย
ครับ
ว่าการตัดสินใจเช่นนี้จะนำไปสู่รัฐธรรมนูญที่คาดหวังได้
อืม อืม
ถ้าถามว่า เอ้า แล้วถ้าอย่างนั้นจะให้ทำยังไง
ครับ
ผมว่าที่จริงอ่ะตอนพรรคเพื่อไทยบอกว่าจะยุบทันทีนะนะ
อืม
มันเรียกร้องแบบนี้ได้ด้วยซ้ำอ่ะ
ครับ
ไหนๆจะทำ เอ็ม โอ เอ เนี่ยนะครับ
อา
ก็ทำ เอ็ม โอ เอ กันเสียว่า คุณเลือกกันเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะมีนโยบายสำคัญคือผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
ฉบับประชาชนโดยสสรจากการเลือกตั้ง
อา
ผมว่า ผมว่ามันก็ทำได้นะ
อะฮะ
โดยไม่ต้องตีเช็คเปล่าไปสี่เดือนแบบนี้ให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ย
ครับ
นะครับ แล้ว เอาเข้าจริงเนี่ยเงื่อนไขเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
มันไม่มีใครพูดกันชัดเลยนะว่า จุดยืนหรือท่าทีของภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนมันไม่ได้ตรงกันสักอย่างนะครับ
อืม
ภูมิใจไทยเนี่ยเขาอยู่แผนกไม่แก้นะ
ๆ ครับ
พรรคประชาชนเนี่ยเขาบอกยังไงก็ต้องแก้
อืม ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ครับ
และสมมุติภูมิใจไทย
อืม
บอกว่าเอ้าแก้ก็แก้
อา
แก้แบบไหนอีก
ครับ
เพราะว่าพรรคประชาชนก็บอกว่าต้องแก้ทั้งฉบับ
อืม
พรรคภูมิใจไทยเขาเอาไหมล่ะอย่างนี้
อืม
ผมจึงมีความรู้สึกว่า สิ่งที่อธิบาย ว่าจบดีลนี้กันด้วยการแก้รัฐธรรมนูญหรือยุบสภาในสี่เดือนเนี่ย
อืม
ผมว่าน่าจะมีเรื่องอื่นอีกที่เราไม่รู้
เขาไม่ได้บอกแบบนั้นเหรอครับ?
ใช่ครับ
อืม
นี่ไม่ได้กล่าวหานะครับแต่ว่าถ้าให้ผมชั่งน้ำหนักอะ
ครับ อา
เหตุผลเท่านั้นกับสิ่งที่ตัดสินใจให้มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ผมว่า ผมว่าไม่พอเพราะว่า อันเนี้ยมัน มันเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองไปเลย
ครับ
มันทำให้ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมขึ้นมาถืออำนาจรัฐทั้งทั้งที่พ่ายแพ้อย่างหมดรูปไปแล้วจากการเลือกตั้ง
อ้าว คุณเต้นกำลังจะบอกว่าสีส้มกับสีน้ำเงิน คือพรรคภูมิใจไทยดีลอย่างอื่นอีก นอกจาก ห้า ข้อที่เขาประกาศแบบนั้นเหรอ?
ท่านผู้ชมคิดแล้วรู้สึกเหมือนผมไหมล่ะ
อืม
เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าไอ้เงื่อนไขเท่านี้
อืม ๆ
มันไม่พอ
ครับ
คือถ้ามันได้รัฐธรรมนูญมาวางเลยนะ
อือฮึ
สี่เดือนนะเอารัฐธรรมนูญหน่อยหกศูนย์ไปเลย
ครับ อืม
อันใหม่มาเลยเนี่ย เออผมว่า
อา
อย่างเงี้ย
ครับ
น่าสน
อา
แต่ถ้าได้แค่ประชามติ
ครับ
แล้วมันจะแลกกับความสุ่มเสี่ยงทั้งหลายในทางการเมืองที่มันกำลังเป็น
อืม ครับ
ไม่ใช่เป็นแต่ครับพรรคสีส้มนะมันเป็นกับสังคมไทยเลยนะครับ ดีลนี้พอมันเกิดเนี่ย
ครับ
คนที่ได้เสร็จแล้วคือสีน้ำเงินนะนี่เขาได้เสร็จแล้วเขาได้อำนาจรัฐเขาได้นายก
อา ครับ
เขาได้ตั้งรัฐบาลในสนามเลือกตั้งเขาได้รักษาการสวก็หายใจหายคอคล่องขึ้นหน่อย
ครับ
ในระหว่างนี้ก็มีโอกาสก็ตั้งองค์กรอิสระ
อา
ต่อไปเรื่อยๆเวลาไหลมานี่
ครับ อือ ๆ
เพราะว่าอาจารย์ธงทองก็นับว่ากว่าจะมีรัฐบาลใหม่ต่อให้เขายุบยุบสภาสี่เดือนก็เก้าเดือน
ครับรักษาการไปอีก
นะ อ่าเก้าเดือนเนี้ย
อืม
มีองค์กรอิสระอะไรมาให้ตั้งก็ตั้งกันไป
ครับ
แล้ว ฝ่ายการเมืองก็ระวังกันไม่ทันด้วยเพราะว่าถ้าเขายุบจริงก็ต้องลงแข่งกันในสนามเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ไอ้จะออกเสียงห้ามปรามสวว่าอย่าทำอย่าทำไม่เหมาะสม
อืม
ก็ไม่ถนัดนัก
ครับ
ก็ขนาดสวกลุ่มสีขาวเขาทักท้วงอยู่ทุกที ก็โหวตกันไปไม่รู้แล้วกี่รายต่อกี่ราย
ครับ
นี่สีน้ำเงินนะได้เสร็จ
อา ได้ ได้ ได้ทั้งหมดทุกอำนาจ
ใช่ครับ
สภาล่างสภาสูง ตั้งองค์กรอิสระ
นิ่งกริบ
ครับ
หวานเจี๊ยบ แต่ ที่เสี่ยงคือสังคมไทย
อา อธิบาย
ที่เสี่ยงคือประชาชน
ครับ ครับ คุ คุณเต้นดูรู้สึกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นที่พรรคประชาชนโหวตให้คุณอนุทินนะ เท่าที่ผมสัมผัสนะ ดูมีความเสียหายเยอะนะ
ใช่ครับ
อืม
มันมันเสียหายในทาง มันเสียหายในทางโครงสร้างทางการเมืองเลยครับ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่มาเลือกแดงใช่ไหม
ไม่ไม่
อืม
จริงๆอะ
อืม
ผมเป็นฝ่ายค้านเป็นอะไรผมไม่ได้สนอะ
ครับ
เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า ถึงที่สุดมันก็ต้องเดินกลับไปหาประชาชน
อืม
แพ้บ้างชนะบ้างก็อย่างนี้แหละครับนักการเมือง
ครับ อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่อยู่ดีๆให้ทางโน้นเขาชนะเฉยๆและที่ผมบอกว่าน้ำเงินได้เสร็จแล้วสังคมไทยเสี่ยงก็คืออะไรครับ
อา ครับ
ก็คือสังคมไทยต้องนั่งมาลุ้นนะ
อืม
ว่าเฮ้ยเขาจะทำตามสัญญาไหมวะ
อืม อืม
คดีหัวสวจะรอดไหม
ครับ
เขากระโดงจะเป็นยังไง
อืม
แล้วครม.ที่จะตั้งเนี่ย
อืม
หน้าตาหล่อๆสวยๆที่มีสี่ห้าชื่อนี่ก็ดูดีอะ
อา
แต่ที่เหลือนี่ใจคนตุ้มๆต่อมๆนะครับ
ครับ
ว่าจะสุดเบอร์ไหนวะ
อืม
แล้วสมมุติ
ครับ
ถ้าเขาไม่ทำตามสัญญา
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
จะไปโหวตไม่ไว้วางใจ
ครับ
ซึ่งเพื่อไทยเขาพร้อมนะแต่เขาบอกว่าเขายื่นเองก็ได้ไม่ต้องรอพรรคประชาชนส่งสัญญาณเนี่ย แล้วถ้าเกิดหงายไพ่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าพรรคภูมิใจไทยเขาหว่านเสน่ห์
อา
จนสสไปรวมกัน
ครับ
ซะเป็นเสียงเยอะเสียแล้วเนี่ย
อืม
มันก็จะไม่ยุ่งไปอีกแบบเลย
ภา ภาพที่มันจะเกิดขึ้นเอาใกล้ๆก่อน ถ้าสมมติพรรคเพื่อไทยเขาขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ต้องดูพรรคประชาชนจะร่วมด้วยหรือเปล่าถูกไหม
นี่ก็เป็นความเสี่ยงที่คนไทยต้องแบกอยู่อีก
อา
เพราะว่าพรรคประชาชนท่านบอกว่าท่านท่านจะดูเองนี่
ครับ
ว่าเมื่อไหร่ท่านจึงจะยื่นอภิปราย
อืม
แต่ถ้าพรรคเพื่อไทยเขาดูแล้วเขาบอกว่า
อืม
เฮ้ยอย่างนี้ไม่เอาแล้ว
ครับ เห็นชื่อออกมาไม่เอาแล้ว อ่า
อย่างนี้สมมุติเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วเขายื่นไปก่อนนะ
อืม
เอาสีส้มจะทำยังไง
อืม
ไม่โหวตให้
อืม
ตอนที่เขาอภิปรายหัวสวตอนที่เขาอภิปรายเขากระโดงอย่างเงี้ยนะครับ
อา
ก็ไม่รู้ประชาชนจะมองแบบไหนอีก
ครับ
ดังนั้นทุกอย่างในเวทีการเมืองเสี่ยงหมดยกเว้นสีน้ำเงิน
อื้อฮือ
เข้าเส้นชัยไปแล้ว
อ่ะผมถามตรงๆ ถ้าคนดูสำนักข่าว Today ดูมาถึงตรงนี้นะ ก็จะ ก็อยาก อยากรู้ต่อนะว่า เอ้ย ถ้าไม่ใช่ดีลแค่ห้าข้อที่เขาประกาศอะ ในมุมมองคนที่อยู่ในทางการเมือง <laughs> เป็นนักวิเคราะห์ด้วยนะตอนนี้นะ อ่ะ เขาดีลอะไรอีกผมถามตรงๆ ในมุมมองของคุณเต้น
ผมก็ตอบตรงๆว่าคิดอะไรอยู่บ้างแต่อย่าพูดออกมาเลยเดี๋ยวมันจะเป็นการกล่าวหากันหนักข้อไป
ครับ อืม ครับ
ผมเคารพในการตัดสินใจของพรรคการเมืองเพราะอย่างไรก็ตามเขาก็มาจากการตัดสินใจเลือกของประชาชน
อืม อืม ครับ
เขามีสิทธิ์โดยชอบที่จะเสนอเงื่อนไขและตัดสินใจแบบนี้
อืม
เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันผิดธรรมชาติเช่นนี้เนี่ย
ครับ
มันอธิบายโดยเพียงข้อเสนอนั้นเนี่ย
อืม
ผมบอกว่าผมฟังยาก
อืม
แต่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย เวลามันจะเป็นตัวอธิบาย
ครับ
มันไม่เคยมีความลับอะไรมันดำมืดนักหนาหรอกในเวทีการเมืองไทย
ครับ
เราดูเหตุการณ์ย้อนๆหลังอะ
อืม
เรื่องที่เราพูดอย่างเรื่องอาจารย์ปรีดีเรื่องอะไรต่ออะไรผมยังไม่เกิดคุณเก่งยังไม่เกิด
ครับ
เรายังรู้ว่ามาพูดเลยเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้วันหนึ่งก็จะไม่ใช่ความลับ
อืม ครับ หลังจากนี้เราจะเห็นอะไรต่อไปในทางการเมือง สี่เดือนก่อน สี่เดือนเสร็จแล้วถ้าเลือกตั้งกันเนี่ยจะเห็นอะไรครับ
ก็จะเห็นการแข่งขันในสนามที่เข้มข้น
ครับ
จะเป็นการเมืองสามก๊กอย่างที่ผมพูดมาตลอดอย่างชัดเจน
อืม
และหลังการเลือกตั้ง
ครับ
มันก็จะมีการตั้งรัฐบาลโดยสองในสามก๊กนี้อยู่ดี
อา
เพราะว่ามันมีอยู่เท่านี้คณิตศาสตร์มันเป็นแบบนี้
ครับ
กติกามันเป็นแบบนี้
อา
แต่ก็น่าสนใจว่า
ครับ
ก๊กไหนจะจับกับก๊กไหน
อืม เอาแดงกลับไปจับกับน้ำเงินได้ไหม
ขอให้ประชาชนเขาตัดสินใจเลือกมาก่อนเถอะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าสีน้ำเงิน
ครับ
เข้าแหกโค้ง
<chuckles>
ใช้เวลาสี่เดือนนี้
ครับ
แล้วมันเกิดปัญหาเกิดความเสียหายเนี่ย
อืม
ในทางการเมืองสีส้มต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ
โอ้ สีส้มบอกไม่ โหวตให้คุณอนุทินอย่างเดียวได้ไหม ถ้าเขาพูดแบบนี้
ก็ให้เขาพูดกับประชาชนนะผมว่าไม่ว่าไม่ว่าอะไรเขาทั้งนั้นนะเขาพูดก็พูดได้ประชาชนได้ฟังแล้วประชาชนจะรู้สึกยังไงก็ก็ตรงนั้นแหละครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับพรรคสีแดงอาจจะเป็นพรรคที่คนหันกลับมามองมากขึ้นมากขึ้น
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นพรรคที่ขึ้นไปยืน
ครับ
แถวหน้าสุดของสามก๊กนี้อีกครั้งก็ได้
อ๋อมีโอกาสอยู่เหรอ เพราะเพราะ
เอา
เพราะบางคนวิเคราะห์ว่า โอ้โฮ สีส้มน่าจะที่หนึ่ง น้ำเงินที่สอง แดงที่สาม ตอนนี้นะ
เอาแล้วถ้าสีน้ำเงินทำแหกโค้งอ่ะสมมุตินะ
อืมอือฮึ ๆ
ยุ่งนะครับ
ครับ
ในทางกลับกันถ้าสีน้ำเงินทำเป็นบวกนะ
ครับ
สมมุติว่าผู้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจทั้งหลายหรือว่ารัฐมนตรีฝ่ายการเมืองที่เขาตั้งมาเนี่ยโอ้ทุกคนเต็มฟอร์ม
อาๆ ครับ อืม
คะแนนเข้าตากรรมการ
อืม
แต้มก็ได้สีน้ำเงินเป็นหลักนะครับ
ไม่ได้มาส้มเลย
ก็คงประปรายส้มก็ต้องไปอ้างเอา
อา <chuckles>
<laughs> ว่านี่แหละที่เขาทำดีได้ขนาดนี้
อา พอผมโหวต
อ่าเพราะผมตั้งมา
ครับ
ก็เท่านั้นนะครับ
อือฮึๆ
แต่แต้มเนี่ยน้ำเงินเอาไปนะ
อา
ทีนี้น้ำเงินมีโอกาสทำแต้มได้แต้มขนาดนี้เพราะอะไรเพราะส้มโหวตให้
อา
ก็เป็นการพลิกฟื้นขึ้นยืนเหนือ
<chuckles>
ของพลังอนุรักษ์นิยมเสียเฉยๆอย่างนั้นนะครับ
ครับโอ้คุณผู้ชมการเมืองมัน
ครับ
มันดูงงมากนะตอนนี้นะ มันคือ มัน <tsk> เอ่อ หลายคนเนี่ยผมคุยกับอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ถ้าจำกันได้นะครับ อาจารย์ธิดาใช้ว่าผิดธรรมชาติมาก แล้วหลังจากเนี้ยก็จะเห็นอะไรที่มันผิดร่องผิดรอยกันไปหมดนะ ผมถามคุณเต้นต่อ อ่ะ สีแดงจับกับสีส้มได้ไหมอ่ะ รอบหน้า
ก็รอฟังเสียงประชาชนดีกว่าแต่ผมว่ามาถึงตรงนี้
ครับ อืม
ใครจับกับใครมันเกิดขึ้นได้หมดแล้ว
อ่า มันเท่าๆกันแล้วนะ
เอ้าก็
อ่า
มันเป็นมวยเวทน้ำหนักเดียวกันแล้วนี่
อ่า
ชกกันได้หมดอะ
จากตอน จากตอนแรกมีบางคนมองว่าส้มเนี่ย โอ้โห มันดู เขาเรียกว่าอะไร เป็นพรรคการเมืองอุดมการณ์อยู่เหนือพรรคการเมืองอื่น บางคนมองแบบนั้นนะครับคุณผู้ชม
อือฮึ
แต่ตอนนี้ผมใช้ว่าเท่าๆกันหมดแหละ
ผมคิดว่าเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเครื่องหมายคำถามต่อต่อคำว่า
อืม
พรรคในเชิงอุดมคติอุดมการณ์อะไรเนี่ยนะ
ครับ
เครื่องหมายคำถามมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจากสถานการณ์ที่มันเป็นเนี่ย
อือฮึ ครับ
ก็คุณสังเกตดูสิเดี๋ยวนี้มีคนตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เช่นสวนันทนาแกนั่งเห็นเขากำลังจะตั้งรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ย
อืม ครับ
แกก็ตั้งคำถาม
อืม
ไอลอ
ครับ
เขาติดตามเรื่องพวกนี้มาตลอดเขาก็ตั้งคำถาม
อืม
อย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่ก็ไม่มีคำตอบจากพรรคประชาชนซึ่งเป็นเสียงหลักในการโหวตให้
อือฮึ
ผมเห็นข่าววันก่อนเนี่ยหัวหน้าเท้งก็ตอบทำนองว่า
อืม
ไปทำอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าเขามีสิทธิ์ขาดอำนาจเต็มในการจัดตัวรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ก็เป็นความจริงในทางปฏิบัติแต่ว่าผลในทางการเมืองอ่ะ
อืม ครับ
ผมว่าน่าห่วงใย
อืม
แล้วพูดแบบนี้เนี่ย
ครับ
ไม่กังวลเรื่องทัวร์นะครับ
อืม
เพราะว่าผมไม่ได้มาหาเรื่องหาราวหรือท้าทายใคร
ครับ
แต่ผมมาวิเคราะห์
อืม
ให้มันปรากฏไว้
อืม
ว่ารัฐบาลที่กำลังตั้งขึ้นนี้
ครับ
ผมว่ายิ่งเดินไปเดินไปเนี่ย
อา
มันมันไม่เป็นคุณ
ครับ
กับพัฒนาการของวิถีประชาธิปไตย
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.